SUPERCHART
อันดับที่ 7 แม่ฮ้างขึ้นใหม่ ลูกเกด อรพรรณ
แม่ฮ้างขึ้นใหม่
แม่ฮ้างขึ้นใหม่ซิงเกิลล่าสุดจากสาวลูกเกดอรพรรณที่เนื้อหาคำร้องทำนองสอนใจวัยรุ่นได้เป็นอย่างดี
ผู้ใด สิรับได้นอเป็นสาวลูกติดแต่บ่มี พอไผนอสิมาเห็น
ส่งให้กระแสซิงเกิลเพลงนี้ปังมาก
ใจ
แถมยังติดชาร์ตคลื่นเพลงลูกทุ่งอันดับต้นๆอีกด้วย
ก็บ่ได้อยากเป็นคนสัวเด้ อบ่ได้อยากสัวเด้อเพียงแค่พบเจอ
อย่างที่คลื่นเพลงลูกทุ่งสุดฮอต FM 90 ลูกทุ่งรักไทย
แค่คนใจร้า
ซิงเกิลนี้ก็เข้าไปยืนอยู่ในอันดับที่ 7 เรียบร้อยแล้วค่ะ
ยจึงกลายเป็นแม่ฮ้างขึ้นใหม่
สวัสดีค่ะ น้องลูกเกด อรพรรณค่ะ เจ้าของผลงานเพลงแม่ฮ้างขึ้นใหม่จากสังกัดค่ายซอฟท์มิวสิค เรคคอร์ดค่ะ ผลงานเพลงแม่ฮ้างขึ้นใหม่นะคะน้องลูกเกดดีใจหลายหลายที่พี่น้องทางบ้านนะคะซอยกันเชียร์ซอยกันดันผลงานเพลงนี้ จนว่าติด 7 อันดับผลงานเพลงดังมาแรงคลื่นลูกทุ่งรักไทยค่ะ น้องลูกเกดนะคะก็ต้องขอบคุณพี่น้องทางบ้าน ขอบคุณทุกๆยอดวิวค่ะ จากพี่น้องนะคะ ขอบคุณความฮักความแพง แล้วก็ขอบคุณทั้งทีมงานเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังทุกๆท่านค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะน้องลูกเกด อรพรรณก็ต้องขอฝากผลงานเพลงแม่ฮ้างขึ้นใหม่ไว้กับพี่น้องทางบ้านนะคะ ให้ซอยกันเชียร์ซอยกันดันผลงานเพลงนี้กันต่อไป ฝากนำแน่เด้อค่ะ แม่ฮ้างขึ้นใหม่น้องลูกเกด อรพรรณค่ะ
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ FM 90 ลูกทุ่งรักไทย